สวัสดีครับ ผลของการประกวดนะครับ โครงการนักข่าวป้ายแดงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสำหรับประเภทสื่อสิ่งพิมพ์แล้วก็ออนไลน์นะครับ ปรากฏว่าข่าววัดไร่ขิงนะครับ ได้คะแนนสูงสุดครับ สาเหตุที่ได้คะแนนสูงสุดนะครับ ก็เพราะว่าข่าววัดไร่ขิงนะครับ มีเนื้อหาที่เกริ่นนำได้ดีนะครับ มีส่วนของการเล่าประวัติการเดินทางไปท่องเที่ยวที่วัดไร่ขิง รวมถึงที่สำคัญครับ ก็คือมีการอธิบายจุดที่น่าสนใจที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของวัดไร่ขิงด้วย และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ก็คือมีการ อ้างอิงแหล่งข้อมูลที่ได้มานะครับ รวมถึงภาพที่นำมาใช้ประกอบ ก็ถือเป็นหลักการนะครับของการทำข่าว ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปถ่ายภาพเอง ไม่ได้ไปเอาข้อมูลเองจากสถานที่จริง ก็จะต้องมีการให้เครดิตอ้างอิงทั้งภาพแล้วก็เนื้อหาข่าวจากแหล่งที่มาด้วยนะครับ ก็ถือว่าข่าวชิ้นนี้มีความครบถ้วนสมบูรณ์ครับในการเขียนรวมถึงเนื้อหาต่างๆ แล้วก็ภาพที่มาครับ